คลองเนี่ยก็เรียกคลองกลายพันธุ์ ไม่ใช่หลายพันธุ์คลองกลายพันธุ์ก็คือมันกลายพันธุ์ไป
กลายไปแล้ว
กลายไปแล้ว
ที่นครมีของกลายครับ ชื่อของกลายมันเราในนักมาเลยคือกลายพันธุ์ไปเลย กลายจากคลองเป็นน้ำมู นะครับ อันก็ที่มาที่ไปกล่าวๆนะครับ กิจกรรมวันนี้ก็นั่นหมายถึงว่าเราอยากเชิญชวนพี่น้องของจังหวัดพัทลุงคนที่สะดวกนะครับ มาชวนมาเล่น ชวนกันมาเล่น
แลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยน ภาษากลางก็ว่าแลกเปลี่ยนนะ มันเราวันนั่งเล่นกัน มานั่งทบกัน นั่นแหละ เจ้าหน้าที่เทคนิคว่าลองยับเลยไกลๆ ว่าเพื่อว่ามัน ได้ครับ ได้ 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 ได้นะ เอาไปเลยกันนะ ผมเจอวิทย์แต่มันวิทย์กันแล้ว โอปรานี่เป็นหน้าเวทีมากครับ ได้แลจออะไรก็ได้แลภาพ ผมกับน้องมิกนี่ไม่ต้องแลอะไรก็ได้ ฟังแต่เสียงพอนะครับ
มิกหัดอยู่นะ
ครับ เอา ด้านขวามือนะครับ นี่ก็เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งของการรณรงค์ในการจัดการน้ำของพวกเราในนามสภาน้ำ ก็คือเราเห็นว่าทำพรือให้สายน้ำของพัทลุงมันเป็นสายน้ำสีเขียว ก่อนหน้านี้เราก็มีการจัดประกวดเรื่องภาพ อ๋อ ไอ้มิกเล่าบ้างว่าเดี๋ยวผมแหลงเม็ดเล่า
มิกก็แหลงใต้ไหมคะ ได้นะ <laughs> มิกแหลง ก็เราก็มองว่าอยากให้คนรุ่นใหม่เนี่ยนะ เด็กๆ เยาวชนอะไรนะ หันมาใส่ใจเรื่องของธรรมชาติ เรื่องของสายน้ำมากขึ้น เราก็เลยแหละมองว่าการถ่ายภาพเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ว่าให้เราได้เห็นว่าบ้านเราอะมันยังมีที่มันสวย บางภาพเนี่ยกรรมการก็ไม่เคยเห็นว่า เฮ้ย ตรงนี้มันคือตรงไหนในพัทลุงเนี่ย มันก็เป็นการกระตุ้นให้หลายๆ คนเห็นว่าบ้านเราอะ พัทลุงมันสวย มันไม่ได้ไม่มีอะไร ธรรมชาติมันสวยงามมาก อันเนี้ยค่ะ มันเป็นจุดเริ่มต้นของการประกวดถ่ายภาพนี้
เราจัดประกวดนะครับ เพื่อเรียกร้องความ ไม่ใช่เราเรียกร้อง เพื่อกระตุ้นให้คนทั่วไปได้สนใจ โดยเฉพาะคนที่มีฝีมือนะครับ ก็เรียกว่า ถ้าอีใช้ภาษาแหลงคนก็คือว่าเรายืมมือเขานี่ครับ คือหมายถึงว่าเราในภาพถ่ายภาพไม่สวย ซึ่งเราก็ไม่สามารถที่ไปถ่ายได้หลายๆ แห่ง เลยครับ มุมมองของเราบางทีมันอาจจะไม่สวยอะไรแบบนี้ เราก็เลยยืมมือ ที่เมื่อบอกคนเก่ง ไปถ่ายภาพในมุมที่เขาชอบแล้วถ้าก็ว่าด้วยเราก็ต้องว่าด้วยก่อนเราถ่ายไม่เป็น
เรานอกจากภาพเนี่ยเราก็ยังมีคลิปวิดีโอ ประกวดการถ่ายคลิปวิดีโอ เราก็มีผู้กำกับมือสมัครเล่นมืออาชีพและหลายฐานมารวมกันส่งคลิป ประกวดเรื่องการสร้างงาน
ช่วงที่เป็นภาพเราก็โชว์เลยครับ ที่ได้รับรางวัลแต่ช่วงที่เป็นคลิปเดี๋ยวเราก็ไปโชว์ทางหน้าจอนะครับสักเดียวก่อน
สมควรแก่เวลา
น่าจะว่า ได้รับลมทกแล้วนะครับการที่เราเชิญให้ ลืมเข้าพิธีการสักนิดนะครับ ก็เรียนเชิญ บ้านเราก็เรียนเชิญนะเรียนเชิญก็เชิญ ไอ อดีตนายกเทศมนตรีตำบลควนเสาธงกับคุณทวีศักดิ์ทักษิณาวานิชเรียนเชิญมากล่าวต้อนรับพวกเราที่มา อยู่ณเวทีนี้ครับก็เรียนเชิญครับ
ปรบมือค่ะ
ครับก็สวัสดีพี่น้อง ทีมสภาน้ำจังหวัดพัทลุงนะครับพี่น้อง ที่มาจากพื้นที่จังหวัดพัทลุงตลอดจน พี่น้อง คลองส้านแดงนะคลองส้านแดง ตั้งหมู่ ทุกหมู่บ้านนะครับตั้งแต่หนองโบโลเลี่ยงด้านโลดหนองกด คนปราบตรงเลี่ยงนะครับ ผมมีวันนี้มาแรกในฐานะชาวบ้านพื้นที่นะครับจริงๆให้คนอื่นแรกก็ได้นะครับแต่ว่าขอให้เวลาไม่มากก็ดีแล้วนะครับครับวันนี้คือจะเรียนพ่อแม่พี่น้องว่า ทีมสภาน้ำพัทลุงเขาก็มาทำ กิจกรรมนะครับกิจกรรมระดับจังหวัดเพื่อที่จะเนี่ย ให้การขุดคลองทุกคลอง ของจังหวัดพัทลุง ได้ยกเลิกนะครับ ฉะนั้น วันนี้หนึ่งในนั้นก็คลองส้านแดงบ้านเรา อาจจะ ถูกขุดนะครับถ้าพวกเรายืนยัดให้แน่นอนและชัดเจนนะครับ เป็นโอกาสดีนะครับที่เรามีทีมงานนะครับแล้วก็พี่เลี้ยงถือว่า ประสบการณ์ในการ ยื่นหนังสือประสบการณ์ในการประสานงานกับหน่วยงานภาครัฐนะครับ เราก็สามารถที่จะ ขับเคลื่อนไปได้นะครับฉะนั้นส่วนหนึ่งของ คนบ้านเรานะครับวันนี้ เราก็มีหัวจักรอยู่แล้ว ผมเองก็ไปต้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่วันนี้ที่ ถือว่าให้โอกาสแล้วก็บางคนที่ไม่ได้มา ก็ ทุกคนอยากจะขุดไม้กับ90%นะครับในพื้นที่ก็คงไม่อยากให้คลองสายนี้ หายไป จะเป็นคอนกรีต ดังที่ในภาพก็ได้เห็นอยู่กันมากแล้วนะครับ ฉะนั้นหลังจากนี้นะครับตัวเดียวเราจะมี นักวิชาการและก็ผู้รู้ทางด้านน้ำนะครับอยากให้พี่น้องตั้งใจฟังรีบว่า เมื่อขุดไปแล้วนะครับ ผลที่ได้รับผลที่กระทบมีอะไรมานะครับ แล้วก็อนาคตนะครับ การใช้น้ำ ถ้าขุดไปแล้ว ต่อแล้ว นักวิชาการแต่ละฝ่ายก็จะแหลงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ขุดไปแล้ว ต่อแล้วคลองบ้านเราแห้ง น้ำบ่อเราไม่มีนะครับ น้ำบ่อเราไม่มี บ่อเราถูกเจาะลึกเกิน 15 เมตรที่บ้าน พอเกิน 15 เมตร น้ำบ่อที่เราขุดจากบ้านเราถูกซื้อ บ่อเราในน้ำเข้าแล้วนะครับ ถ้าเกิน 15 เมตร ฉะนั้นวันนี้เราต้องอนุรักษ์ให้คลองสายเนี้ย อยู่ที่จะพัดซึมซาบเป็นสายน้ำที่จะหล่อเลี้ยงไปชั่วลูกชั่วหลานนะครับ ก็เวลาสำหรับในวันนี้ก็กำหนดการก็ตั้งแต่ตี 1 ครึ่งนะครับ ยาวไปจนอาจจะค่ำนะครับ ขอให้พี่น้องนะครับตั้งใจฟังนะครับ จากคณะกรรมการที่เขาได้แหลง ใครมีอะไรจะถามก็ถามได้ไปแล้วนะครับ ก็มีทีมงาน มีนักวิชาการที่มากด้วยประสบการณ์นะครับ ที่เขาได้พัวพันเรื่องคลองนะครับ หน่วยงานภาครัฐก็เขาก็ทำไปตามของเขานะครับ เราชาวบ้านทุกคนมีสิทธิ์เป็นเจ้าของคลองนี้นะครับ ไม่ใช่จะบอกผมไม่ใช่คนที่มีที่ดินติดคลอง ไม่ใช่นะครับ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะปกป้องคลองนะครับ ก็เล็กๆ น้อยๆ นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับในวันนี้ที่คณะทีมงานสภาน้ำจังหวัดพัทลุงได้ให้เกียรติกับพี่น้องชาวบ้านด่านโหลดและพี่น้องชาวบ้านใกล้เคียงที่ให้ความรู้นะครับในวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ
ต้องกราบขอบคุณอดีตนายกอีกทีนะครับ ที่ว่าแกได้มาชี้ให้เราเห็นว่า
ครับ
ทำไมถึงมีกิจกรรมวันนี้
ดีครับผม
แดดเริ่มไม่ดีนะ อากาศเริ่มดี อากาศเริ่มดี ผมไม่ได้ยกนะ ผมไม่ได้ยก แดดเริ่มไม่ดี อากาศเริ่มดีนะ มีคนว่าแต่เราไม่มาเลย ทุกคนเลยด้วย แต่เราทุกอย่าง เรียนมาทุกครั้งนะครับ เป็นกิจกรรมเราไม่ได้ เราไปคนที่มันก็กำลังมีกระทั่งของต้องคนของเรามา ทำเรื่อง ซึ่งมีงานนี้ขึ้นมา ทำเรื่อง เริ่มต้นหรือว่าอีที่ท้ายหรือว่าแกไปเดินทางอีที่ก็
ครับ วันนี้เป็นเวทีเสวนานะครับ เป็นเวทีเสวนาในเรื่องของการคัดค้านขุดลอกคลองนะครับ วันนี้จัดขึ้นอยู่ที่ล่องแก่งด่านโหลด วันนี้มาพบกันที่ไหน
เรื่องราวของงานนี้ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อ ตำรวจมีการ เกิดขึ้นเป็นเช่นอาจารย์ต้นกิจต้นต้นเป็นตัวชาวบ้าน
ตัวนี้มา ลงทะเบียนก่อนลงทะเบียนก่อน
เรื่องนี้ครับ
ขอบคุณมากครับ ผม ผมอยู่ที่